สวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับผม โอ้ย นี่มันจะใกล้ช่วงปีใหม่แล้ว อีกสัปดาห์เดียวนะครับ พวกผมจะหยุดงานกันแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยกับพี่พันธ์กับ K.อมรรัตน์เนี่ยอาจจะไม่ได้หยุดนะครับ ก็อาจจะมานั่งเล่นที่เต็นท์กันนะครับ แล้วก็อาจจะมีพี่ๆอยู่กัน สองสาม คนแค่นั้น นอกนั้นก็หยุดหมดนะครับ ก็วันนี้เราเพิ่งได้รถมาใหม่ ตอนแรกบอกว่าจะจะไม่ซื้อเข้าสต็อกแล้ว ดูก่อนอาจจะไม่สต็อกรถไว้อีกแล้ว แต่อันนี้เห็นรถมันแจ่มดีมันสวยดีนะครับ อันนี้เป็น nissan teana นะ เป็นโฉมแรกๆเลยนะ ปี สองพันแปด เกียร์ออโต้นะ แล้วเป็นเครื่องเนี่ย เครื่อง วี หก ด้วย สีโปรดผมเหมือนเดิม สีดำเงาเลย เงามากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ไฟหน้าใสกิ๊งไม่มีแตกหัก ไม่มีทะลุนะ ไฟสปอตไลท์ก็เหมือนกันใสกิ๊งไม่มีแตกหัก ไม่มีทะลุ มีโครเมียมเนี่ยเดี๋ยวต้องขัดให้หน่อยนะ เพราะยังไม่สะอาดเท่าไหร่ กระจังหน้าสวยนะครับ ไม่มีแตกหักเลย แล้วก็ไอ้ดำๆด้านล่างเนี่ยไม่มีหักเลยนะ สวยมากนะครับ แล้วก็ไฟสปอตไลท์ฝั่งนี้ก็สวย มีโครเมียมเนี่ยเดี๋ยวจะขัดให้ แล้วก็ไฟหน้านะครับ สวยมาก แล้วก็มีฝากระโปรงนะ เดี๋ยวผมจะลองขัดให้ ถ้าขัดไม่ออกเดี๋ยวจะเก็บสีให้นะครับ แต่ก็ไม่อยากเก็บหรอก เพราะว่ารถคันนี้สีเดิมทั้งคันเลย ไม่ได้แตะสีสักนิดเดียวเลย ที่ไม่ค่อยสวยจะมีซีดๆหน่อยก็ที่ฝากระโปรงแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยโอเค ผมไม่อยากเก็บสีอยากให้มันเดิมๆก็ซื้อแบบอย่างนี้ไม่ต้องทำสีขับแม่งซีดๆไปอย่างนี้เลยนะครับ แต่บอกเลยบอดี้ไม่มีชนหนักนะครับ บอดี้สวย ไม่มีอะไรขยับช่องไฟเนี่ยแจ่มมากนะฮะไปดูรอบๆคันกันเลย ล้อเนี่ยเป็นล้อสเปคเดิม ล้อสเปคเดิมแบบนี้ลายเดิมเลย แต่ถ้าใครแบบว่าอันนี้ผมแนะนำเฉยๆนะ ผมรู้ว่ามันเปลืองมากสำหรับยุคนี้ แต่ถ้าใครแบบว่าพอมีสตังค์เหลือเนี่ย เอาไปใส่ขอบ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย โครเมียมเงาๆเนี่ย โอ้โห อย่างหล่อเลยครับ แต่งแนว วี ไอ พี Yakuza ได้เลยคันนี้นะฮะ โอเค แต่ก็ถ้าเดิมๆอย่างเงี้ย ช่วงล่างดี เครื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงสุดยอดมาก เมื่อวานไปลองขับมาแล้วนะครับ ขับไปถ่ายรูปมา ดีมากนะครับ ช่องไฟอะไรต่างๆ เป๊ะ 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 ดำเงามากนะครับ มาถึงกันนี่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกหัก ไม่มีอะไรตายด้านใน แล้วก็เงาด้วยนะฮะ แล้วก็โครเมียมเนี่ยนะครับ สวยเลยนะครับ คุณจะต้องระวังหน่อย ไอ้พวกโครเมียมเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติมันแตกหักเมื่อไหร่ใช่ไหม คุณจะต้องซื้อทั้งอันมาเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้เงาเลยครับ สวยเลยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง มีกล้องหลังที่ติดจริงๆด้วย คุณไม่ต้องไปซื้อจอมาใส่อีกแล้ว มันติดใช้งานได้ แล้วก็โลโก้ สองสามศูนย์ JS V หก ยังอยู่นะ TEANA นิสสันยังอยู่ ตรงโลโก้ TEANA อาจจะมีโครเมียมแตกเห็นเนื้อในตรงนี้นะครับ นิดหน่อยเดี๋ยวผม ดี ไอ วาย ให้เองไม่ต้องห่วง นะฮะ มาดูไฟฝั่งนี้ก็สวยนะครับ ไฟฝั่งนี้ใสกิ๊งไม่มีแตกหักไม่มีอะไรตายด้านในนะฮะ โครเมียมเนี่ยตรงนี้จะมีตำหนิอยู่นะครับ จะมีรอยแตกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ เก็บงานให้นะครับ ตรงนี้แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเก็บหรอกขอแบบเดิมๆแบบนี้ ก็เอาไปแบบนี้เลยนะฮะ ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรเลย โอเคครับ ดูล้ออีกด้านนะครับ ก็ เป็นล้อสเปคเดิมนะครับ เป็นล้อสเปคเดิมเลย ช่องไฟอะไรเป๊ะเป๊ะ ประตูเปิดใช้งานได้หมดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า ผมอยากจะบอกว่า ผมกำลังจะกลับมาใส่แมสแล้วนะครับ โอไมครอนมาแล้วสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ใหม่ไม่ใช่สายพานใหม่นะครับ ก็ผมก็อยากจะบอกว่าขอให้ทุกคนเนี่ยใส่แมสไว้ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไร ที่ไหน ใส่แมสดูแลตัวเอง กาดขึ้นสูงให้เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนอย่าตกนะครับ ขึ้นสูงให้เหมือนเดิม มาดูกันต่อครับ คอนโซลหน้าเนี่ย รถปีขนาดนี้จะต้องเละเทะแล้ว แต่อันนี้เนี่ยนิ่มไม่มีรอยขีดข่วนเลยสักนิดเดียวนะครับ พลาสติกอะไรตรงนี้ไม่มีแตกเลย นะคอนโซลหน้าสวยมากเลยนะทุกคน ช่องแอร์ไม่มีแตกหัก สภาพตรงนี้สวยมากนะ จอยังอยู่ครบ นะครับ ไมค์ก็เหมือนกันกระจกเนี่ย ไม่มีแตกหักเลยเห็นไหม ลายไม้เนี่ยยังอยู่ครบไม่มีฉีกขาดไม่มีหักไม่มีลอกนะ แล้วก็นี่ครับช่องแอร์ตรงนี้ตรงกลางก็เหมือนกันใช้งานได้ปกติไม่มีแตกหักเลย โซนด้านล่างก็สวย นะสวยเลยนะ แล้วก็นี่จอที่เขาติดเพิ่มกล้องหลังจะต้องอยู่ตรงนี้ นะฮะจะแสดงผลตรงนี้นะครับโอเคต่อมาก็ ไหนๆก็อยู่ข้างล่างแล้วหัวเกียร์มีตำหนินะครับมีตำหนิตรงนี้แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะจัดการให้เดี๋ยวจะแต่งให้ให้สวยเหมือนเดิมนะครับช่องข้างในเนี่ยพลาสติกไม่มีแตกหัก แล้วก็ลายไม้อะไรเนี่ยยังอยู่ครบเฮ้ยที่จุดบุหรี่ยังอยู่นะ คันนี้ แล้วก็นี่ที่เขี่ยบุหรี่ก็ถอดออกมาได้ นะปกติหายแม่งหมดเลย โอเคนะที่ใส่แก้วน้ำอยู่ตรงนี้นะ สะอาดอยู่ นะขอโทษนะตรงเกียร์จะมีที่แบบว่า cover ตรงนี้ที่หายไป นะตรงนี้เดี๋ยวเราดูให้นะทุกคน โอเคอันนี้แกะใส่ของ แล้วก็ที่วางแขนเงี้ยยังไม่มี รอยซีดอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็แกะใส่ของเหมือนกัน นะ อืมมาดูด้านบนดีกว่า ฝาอันนี้ยังอยู่ครบกระจกไม่แตกแต่ว่าพลาสติกที่ปิดไฟเนี่ยไม่มี นะ ไม่มี โอเคนะครับ แล้วก็ที่ใส่แว่นยังอยู่ โอเคแล้วก็มาดูแผงประตูฝั่งนู้นกัน แผงประตูเนี่ยสภาพดีมาก ไล่มาจากด้านบนเนี่ยหนังเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนเลยสักนิดเดียวมือจับประตูโครเมียมเนี่ยไม่มีฉีกขาดไม่มีหัก ลำโพงไม่มีทะลุเลย โอเคต่อไปมามือจับลายไม้นะคุณเห็นมือจับลายไม้ใช่ไหมไม่มีแตกหักแล้วก็ตรงลายไม้เนี่ยก็ไม่มีแตกหัก ลองลงมาหนังเนี่ยหนังตรงประตูโซนกลางเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลยสักนิดเดียวปุ่มกระจกไฟฟ้ายังใช้งานได้ปกติแล้วก็ลำโพงในสุดไม่มีแตกหักช่องใส่ของพิเศษมาก นี่เปิดใช้งานได้ปกติฝั่งนี้ก็ใช้งานได้ นี่ครับ สามารถใส่ของได้ นะฮะแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังไฟฟ้ามีแอร์แบ็กเป็นหนังแท้นะครับแล้วก็สะอาดมากไม่มีขาดปีกไม่ล้มเลยสักนิดเดียว นะครับ ใช้งานได้ปกติโอเคไปลุยด้านหลังกันต่อ TEANA นี่มันหรูจริงๆนะต่อไปด้านหลังนะครับก็ มีอะไรให้เล่นอีกเยอะนะ ถ้าคุณจะสังเกตเนี่ยก็คือเบาะเนี่ย ไม่มีขาดแถมสะอาดอีกต่างหากเดี๋ยวผมจะขอนั่ง present แล้วกัน ก็คือเบาะเนี่ยไม่มีขาดเลยสภาพดีเบาะหนังเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับแล้วถ้าเกิดคุณมีอะไรต้องใส่เนี่ยคุณก็สามารถ อันนี้ก็ได้นะปกติจะเป็นตะข่ายหรือว่าจะเป็นแบบว่าหนังใช่ไหมแต่อันเนี้ยเป็นแบบนี้นะฮะดึงออกมาได้นะครับแล้วก็ไม่มีรอยเลยโอเคแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่เป็นสายแบบชอบ เอามือวางไว้เนี่ยหรือเอาแขนพักไว้เนี่ยคุณจะได้ระดับใหญ่เลยเห็นป่ะ โอ้โหอันเบอร์เริ่มเทิมเลยคุณ นะครับแล้วก็ลายไม้อย่างนี้ยังสวยอยู่แล้วก็ใส่แก้วน้ำได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่มีสีซีดเลย โอ้โหใหญ่สบายมาก อย่างนี้ โอเคเยี่ยม แล้วก็ มีแอร์หลังให้สภาพแอร์สวยมาก เหมือนไม่เคยใช้งานมาก่อนเลย แล้วก็สะอาดด้วย อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่นะ นะครับแล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้น สามารถเปิดได้สำหรับใครที่ซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยเอาไว้ข้างหลังได้เลย นะแล้วแอร์ก็จะพุ่งเข้ามาทำให้ของคุณไม่เสียหายนะ คือ รถคันนี้ สองแสนต้นๆเท่านั้นแถมฟรีดาวน์อีกต่างหากผ่อนก็ถูก ผ่อน สี่พันหนึ่ง เองผมขอพูดตรงนี้เลย ถ้าใครเนี่ยกำลังมองหารถเก๋งขนาดกลางเนี่ย ต่อให้คุณเป็นมือใหม่ ต่อให้คุณต้องมีรถยิ่งคุณบอกว่าเฮ้ยผมกำลังจะหารถใช้งานเพราะผมไม่เคยใช้รถยนต์เลยอันนี้เป็นรถคันแรกของผมผมอยากจะให้คุณขับคันนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเขาเป็นรถขนาดกลางที่มีความ luxury มีความหรูหราสามารถออกงานได้ไปต่างจังหวัดได้ส่งลูกส่งเมียภรรยาส่งสามีคุณ ไปไหนได้ทุกที่หลายๆที่แถมข้างในเนี่ยข้างหลังเนี่ยสามารถขนของได้นะแล้วคือถ้าคุณมีคนแก่นั่งเนี่ยคนแก่ก็นั่งสบายอีกแล้วราคาเนี่ยราคาถูกมากเมื่อเทียบกับขอโทษนะถ้าคุณจะไปซื้อรถใหม่ๆปีใหม่ๆเนี่ย คุณอาจจะได้รถขนาดเล็ก นะ คุณอาจจะได้รถพวก city car อะไรอย่างนี้ หรือถ้าเกิดคุณอยากได้แคมรี่เนี่ยคุณก็ อาจจะได้ตัวที่ผมเคยขายซึ่งจะต้องเพิ่มเงินขึ้นไปอีกแต่ถ้าคุณบอกเฮ้ย ผมไม่แคร์ว่ะผมไม่แคร์แบรนด์นิสสันก็ได้นะขอให้มีรถใช้ขอให้รถคันนั้นเป็นรถที่ดีเนี่ย คุณเอาคันนี้ไปเถอะ คันนี้เป็นคันที่ผมแนะนำมากเลย แต่ว่าถ้าใครบอกว่าพี่ผมชอบอ่ะผมชอบคันนี้ผมอยากซื้อเก็บไว้ คุณอย่าซื้อเก็บไว้เพราะราคาไม่ขึ้นแน่นอนไม่ขึ้นห้ามซื้อเก็บ อย่าซื้อไป spare เลยนะเก็บไว้ให้คนที่เขาจำเป็นใช้จริงๆเนี่ยเอาไปซะ ผมอยากให้รถคันนี้เนี่ยไปถึงมือลูกค้าของผมจริงๆนะครับ โอเคไปดูแผงประตูต่อแผงประตูด้านนี้ก็สวยเหมือนกันนะ เป็นหนังนะครับสีน้ำตาลไม่มีฉีกขาดแล้วก็มีโครเมียมด้วย นะแล้วก็มีลายไม้เนี่ยตรงลายไม้เนี่ยไม่มีหักไม่มีฉีกขาดเลยหนังตรงกลางก็ยังอยู่ครบนะ แล้วก็มีกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ปุ่มกระจกไฟฟ้าไม่มีแตกหักสภาพโดยรวมสวยลำโพงด้านล่างดูสิ ลำโพงด้านล่างเนี่ยไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวริ้วรอยอะไรต่างๆไม่มีเลยนะ อีกนิดนึง โซนตรงนี้สวยมากปกติจะต้องเป็นรอย เหยียบรอยอะไรอันนี้สวยกว่าปกติแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยสักอย่างเดียวนะทุกคนโอเคยิ่งใครบอกว่าเฮ้ยให้ปู่ย่านั่งเนี่ยคุณมาเลยผมจัดการให้เองโอเคนุชเดี๋ยวไปด้านหลังกัน สภาพช่องอะไรต่างๆสวยเป๊ะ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  นะครับ พลาสติกเนี่ยรอยไม่มีเลยยังไม่สึกเลยตรงนี้นะไม่สึกเลยสักนิดเดียว นี่ครับของเดิมๆนะฮะ อุปกรณ์อะไรต่างๆยางอะไรอะไรอยู่ในนี้สามารถเปิดในนี้ได้อีกแต่ต้องค่อยๆเปิดนะเพราะโฟมมันหักได้ นะครับคุณดูรอยอาร์คอะไรเงี้ย อยู่ครบอยู่เลย เยี่ยมมากเยี่ยมมากดอทเยี่ยมมาก คันนี้แหละคือรถ เขาเรียกว่า NISSAN TEANA โควิด Edition เป็นรถที่ เหมาะสำหรับยุคประหยัดแบบนี้ เพราะอะไรรู้ไหมเป็นรถใหญ่ที่ไปกันได้หลายคน ไปกันได้หลายคนไม่พอ นั่งสบายอีกต่างหาก แล้วสามารถออกงานได้ ไปรับผู้ใหญ่ได้ เอาไปทำเป็นรถเอ่อ วี ไอ พี เพื่อไปรับงานได้ นะคือคุ้มมากราคาเนี่ยไม่ควรเป็นราคานี้แต่พี่พันธ์น่าจะ อยากได้ราคานี้ ไปดูอีกด้านหนึ่งกัน ผมจะบอกความรู้สึกว่าว่านั่งแล้วรู้สึกยังไง ผมชอบนั่งด้านหลังจริงๆนั่งด้านหน้าเนี่ยไม่สบายเลย นั่งด้านหลังเนี่ยรู้สึกสบายมากกว่าปกติ รู้สึกว่าอยากจะหลับเปิดแอร์หน่อยสักนิดนึงนะ เปิดไฟรอบคันเนี่ยให้สวยๆหน่อย มือจับอะไรยังอยู่ครบนะ ตรงนี้ก็ยังดึงออกมาใช้งานได้นะ เบาะก็สวยเบาะไม่มีขาดปีกไม่มีล้มสะอาดฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้วริ้วรอยอะไรต่างๆเนี่ย เป็นริ้วรอยแบบโรงงานเหมือนไม่เคยนั่งมาก่อน นะแม้กระทั่งสายอันนี้ ก็ยังดูสะอาดอยู่เลย ยังดูสะอาดมากๆ นะแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันไม่มีริ้วรอยเลยทุกคน ผมขอโทษนะที่ผมต้องให้ดูเยอะๆเพราะเผื่อ ใครอยาก ได้อยู่ต่างจังหวัดลงมาจะได้ไม่เสียเวลานะ โอเคแผงประตูเนี่ย โซนด้านบนสีน้ำตาลสวยแล้วก็ที่เปิดประตูเนี่ยไม่มี ไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีโครเมียมลอกเลย นะอาจจะมีตรงนี้หายไปผมจะหามาใส่ให้ นะลายไม้ยังอยู่ครบไม่มีแตกหักเลยตรงกลางเนี่ยสีออกครีมครีมเนี่ยหนังไม่มีขาดกระจกไฟฟ้าปุ่มไม่มีแตกใช้งานได้ปกติ แล้วก็หนังอะไรต่างๆอยู่ครบโซนด้านล่างสุดก็ไม่มีรอยขีดข่วนลำโพงไม่มีแตกหักเลย ไม่มีทะลุด้วย นะครับ เยี่ยมมากเดี๋ยวเราไป อันสุดท้ายกันเลยแล้วกัน อันนี้ก็เปิดได้นะ ใช้งานได้ปกติผมชอบที่มันเปิดออกมาอย่างเงี้ยมันดูแบบ คือรถยุคก่อนมันดูลูกเล่นกิมมิคอะไรเยอะดีอ่ะมันเห็นแล้วมันมีความสุขถึงแม้มันจะเป็นความสุขเล็กๆนะ โอเค ถังน้ำมัน แล้วก็อันเนี้ยไว้เปิดฝาท้ายนะครับ ไฟไม่มีแตกหักนะครับ แล้วก็ลำโพงไม่มีทะลุเลย อันนี้เป็น memory นะกระจกไฟฟ้าแล้วก็ลายไม้กับหนังเนี่ยครบไม่มีตำหนิเลยโซนด้านบนก็ไม่มีตำหนิ มือจับโครเมียมอะไรไม่มีลอก อันนี้ก็อยู่ครบเหมือนกันนะครับลำโพงครบ ทุกคนครับ ผมอยากจะบอกว่าถ้าใครอยากจะได้ TEANA เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ย ยิ่งโดยเฉพาะตัวนี้คุณมาเลย คุณอาจจะมีรถ ที่คุณไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยมาแลกคุณส่งให้ผมดูก่อน หรือว่าคุณขับมาให้ดูเราจะได้บอกได้ว่าเราแลกหรือไม่แลกนะครับ แต่ถ้าเป็นรถใหม่เดี๋ยวเราเพิ่มเงินให้ รถที่ปีเก่ากว่าเนี่ย เดี๋ยวคุณเพิ่มเงินเท่าไหร่ไหวเท่าไหร่คุยกับเรา นะครับ สุดท้ายก็ มาที่พวงมาลัยลายไม้นะครับ หนังอาจจะมีตำหนิตรงนี้เกิดจากการจับบ่อยๆนะ อันนี้เป็น multifunction ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแอร์แบ็กอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็ใส่ของนะ เห็นปะอุปกรณ์เขาครบ นะไอ้โซนอะไรต่างๆเนี้ยมีม่านหลังด้วย แล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้านะ ปรับไฟปรับระดับไฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันสวยนะฮะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยเห็นไหมโครเมียมอะไรเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจคันนี้คุณไม่ต้องเกรงใจนะ คุณมาลองขับได้ นะครับหรือใครไม่พร้อมเนี่ย มาดูเฉยๆ แล้วค่อยออกเดือนหน้าปีหน้า ผมไม่ไม่มีปัญหาเลยนะ เดี๋ยวผมจะดูแลให้คุณเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะไปดูห้องเครื่องกันครับพี่เนี่ยเป็นพวกอินกับคริสต์มาสมาก นะครับ เหมือน มันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มีความสุขมากนะ โอเค ต่อไปเรามาดูห้องเครื่องกัน ฝาเครื่องเนี่ย ตอนแรกเขาลงน้ำยาไว้ ผมก็เลยบอกว่าพี่ครับ ล้างออกกันดีกว่า แล้วก็คุณก็เห็นอย่างนี้แหละครับ คุณมาจับได้เลย ล้างออกเรียบร้อยแล้ว นะครับดำอย่างนี้เลย เป็นเครื่อง วี หก นะครับ มันกันแน่นอนทุกคน มันกันเลย นะ แล้วก็โลโก้นิสสันอะไรยังอยู่ครบ ฝาไม่แตกนะ เห็นอะไรอย่างเงี้ย ครบเลย แล้วก็ สะอาด ดำมาแบบนี้เลย ตอนลงน้ำยาดำยิ่งกว่านี้อีกนะ อันนี้เราเคลียร์ให้หมดแล้ว น้ำยาไม่มีแล้ว นะครับ รอยอาร์คยังอยู่ครบอยู่เลย รอยอาร์คอยู่ครบอยู่เลยนะครับ รอยอาร์คอะไรต่างๆอยู่ครบ พลาสติกอะไรไม่มีแตกหักเลย ขอบอกว่าคันนี้เนี่ยผมชอบส่วนตัวสุดๆไปเลย ผมอยากใส่ล้อตะขอบ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ ยางแก้มเตี้ยหน่อย ถึงแม้ว่าจะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเปลืองไปหน่อย แต่ใจผมแค่คิด แต่ให้จ่ายตังค์จริงๆผมอาจจะไม่ไหว แต่ผมบอกเลยถ้าล้อโครเมียมหรือล้อเงินเงินเนี่ยโอ้โหสวยมาก แต่งแนว วี ไอ พี แต่งให้หรูๆเนี่ย ข้างในแขวนขนมิงไว้เนี่ย แล้วก็ใส่เบาะยี่ห้ออะไรนะ Junction Product มันจะเป็นอะไรที่เท่มากนะครับ แต่แม่งเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองมากนะซึ่งถามว่าผมพร้อมจะจ่ายไหมผมไม่พร้อมเลยนะแค่จะเปลี่ยนล้อผมยังคิดแล้วคิดอีกเลยนะ ถ้าคุณออกที่โชว์รูมเนี่ย คุณจะออกในราคาแค่ สองแสน บาทไม่ได้ คุณเดินเข้าไปในโชว์รูม คุณซื้อในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทไม่ได้ โชว์รูมเขาขายกันเป็นล้าน นะครับ ไม่เชื่อคุณไปดู สมัยก่อนเขาขายกันเป็นล้าน แต่ถ้าคุณซื้อที่ดีพนรัตน์เนี่ย ดีพนรัตน์ขายคุณแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น แล้วก็มีระยะเวลา สี่สิบแปด งวด หกสิบ งวด เจ็ดสิบสอง งวด แปดสิบสี่ งวดต้องมาคุยกันก่อนนะ ส่วนเงินดาวน์เนี่ยผมไม่เอา ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็ W Smart หนึ่ง ปีเต็มๆ รถยกได้แม่งทุกที่ทั่วต่างจังหวัดเลย หรูหรามากทุกคน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็สำหรับใครที่มาเดินเล่นที่เต็นท์ นะเครดิตไม่ผ่าน ไม่มีปัญหา คุณยังดูผมเล่นๆไปได้เรื่อยๆ คือ มีลูกค้าเก่ามาเมื่อวานที่เคยอยากได้ Ford Ranger มา เครดิตซื้อไม่ได้ ตอนนี้กำลังไปเช็คอีกที่หนึ่งเช็ค leasing ว่าเขาได้เท่าไหร่นะครับ แต่ผมต้องขอบคุณเขานะ เพราะเขากดดูให้ผมตลอด แค่คุณกดดูเนี่ยก็ถือว่าช่วยผมแล้ว ผมไม่รู้นะว่าที่อื่นจะบอกไงว่าเฮ้ยต้องคอมเมนต์ด้วยต้องไลค์นู่นด้วยหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาเลย เพราะพวกคุณแม่งช่วยผมดู ช่วยผมแชร์ให้ชาวบ้านเขาเห็น แค่นี้ก็ช่วยแล้ว ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาทำการค้าโดยการซื้อขายกับผม แค่คุณดูผมเนี่ย คุณแม่งก็ support ผมเต็มๆแล้วโว้ย เข้าใจปะ ผมต้องขอบคุณมากนะครับ ที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ มีโทษนะ ผมไม่อยากจะอวดอะไรหรอก แต่ว่าพวกคุณไม่ทำให้ผมมีตังค์ซื้อเสื้อ แบบนี้ใส่ มีตังค์ซื้อกางเกงแบบนี้ใส่ มีตังค์ซื้อรองเท้านี้ใส่ ก็เพราะว่าอะไร เพราะคุณดูผมและ support ผมทำให้มีลูกค้าเข้ามาทำให้ผมพอมีเงิน นะครับ ก็ผมก็จะพูดประมาณนี้ นะฮะ เพราะมันเป็นเรื่องจริง สนใจคันนี้ก็โทรมาเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพนรัตน์ หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K.อมรรัตน์ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย Facebook D เว้นวรรคพันรัตน์ นะฮะ อยากลองขับมาเลยที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊มพีที ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้น โทษนะ รถเก๋งรถมอไซค์คุณจะขับจักรยานมาซื้อ คุณก็จอดในเต็นท์ได้ ไม่ต้องไปจอดตรงปั๊มพีที คุณขับเข้ามาจอดในเต็นท์ผมได้เลย แล้วก็มีโปรโมชั่นเจ๋งๆจาก พวกเรามาฝาก ใครที่ ไม่ได้ซื้อรถไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดใครเปลี่ยนไปแชร์ตรงที่ Facebook Page เนี่ย ตอนนี้เขามีรางวัลให้ ลองเข้าไปในเพจดีเป็นบักพนรัตน์เลย ไปแชร์ไปแสดงความคิดเห็น แล้วเขาจะให้รางวัลคุณ เขาจะสุ่มขึ้นมา ส่วนใครที่ซื้อรถตอนนี้ เขาจะมีสุ่ม รางวัลพิเศษ รางวัลที่ผมชอบที่สุด แต่รางวัลอื่นผมไม่บอกนะ แต่ที่ผมชอบที่สุดคือหม้อที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กที่สามารถอุ่นแกงได้เลย นะครับ อันนี้คือของที่ผมอยากได้โดยการส่วนตัวนะ แต่ว่ามันมีสำหรับลูกค้าเท่านั้น นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณที่ช่วยเหลือมาตลอด สวัสดีครับ